สองห้าสวยมากเจ๊บอกเลยนะว่า เลขทะเบียนรถติดไว้ด้วยนะ เลขทะเบียนรถเจ๊ติดไว้ด้วย เจ๊ชอบเจ๊ไม่ได้ใส่ลง เอาเอาอีกแล้ว กินขนมก็กินขนมเห็ดอย่างเงี้ย ไปร้านที่เขาแบบไปร้านที่ที่เขาเป็นร้านสุขภาพอ่ะ อ่ะเดี๋ยวรอรอทุกคนขึ้นมาก่อนนะคะ ขนมเห็ด เอาแค่แบบว่าให้สุขภาพดีอะค่ะเจ๊ไม่ลดผอมไม่ลดถึงขั้นผอม โอเคมากดแชร์ค่ะ ปล่อยรัฐบาลคนดูพันแปดเองเหรอ โอเคมาสวัสดีค่ะฝากกดแชร์ด้วยนะคะเจ้นุ๊กขอทุกคนคนละหนึ่งแชร์ได้ไหม ขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมเจ๊อยากจะบอกว่าติดเลขทะเบียนรถเจไว้นิดนึงนะ สองห้าห้าสองนะคะห้า สองสองห้านะคะอันนี้เลขทะเบียนรถนะคะให้ติดไว้ นะคะแต่ สามตัวแตกนะคะแต่ว่าเลขที่ชอบจริงๆอ่ะ เลขที่ชอบจริงๆนะแม่หนูหนูต้องบอกก่อนนะว่า เลขที่ชอบของหนูหนูจะเขียนใส่ลงในใบ หนูจะไม่บอกบอกแบบพล่อยๆแล้วนะคะเอาเป็นว่าเรารู้กันนะ แต่เลขทะเบียนรถเนี่ยหนูก็ลงให้หน้าเพจปกตินะคะแม่ๆทุกคนอาจจะเห็นกันแล้วเนาะ นะคะใครซื้อได้ไม่ได้เจไม่รู้นะเจต้องขอโทษด้วยสำหรับสำหรับ ใครที่ซื้อไม่ได้ขอโทษจริงๆกราบขอโทษเลยนะใครซื้อไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะคือไม่รู้จริงๆมันคือหน้าที่เจเนาะ นะคะเพราะว่าทุกคนรอนะคะอย่างเช่นแบบ คนรอร้อยคนคน คนแบบคนไม่พอใจสามคนอย่างเงี้ยเจก็เลือกคนรอร้อยคนดีกว่า นะคะสามอีกสามคนที่เขาไม่พอใจคือเจไม่สนใจนะคะ โอเคนะแม่นะเอาเราเป็นว่าเราเข้าใจตรงกันนะแม่อ่ะลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนค่ะกด double click แล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะแม่ใครจะแคปเลขรัฐบาลไทยเจ้นุ๊กนะคะเจ๊ขออนุญาตลงให้ที่ลิงก์ด้านล่างนะแม่นะ อ่ะ เออต้องบอกก่อนว่าเลขทะเบียนรถเจ๊เนี่ยคือ มันมันเป็นเลขห้าสองสองห้าเพราะว่าเจ๊อะเพิ่งเปลี่ยนป้ายทะเบียนเก่าเอาตรงๆนะ เลขคือเจ๊อะ เจ๊เอาเลขป้ายทะเบียนที่เจ๊เปลี่ยนอะป้ายแดงอะมาใส่ในนี้เพราะเจ๊สังเกตว่าเวลาที่เราจะเปลี่ยนป้ายแดงอะ มันจะให้โชคเราตลอดอย่างเช่นแบบ ก่อนหน้านี้หวยลาวออกเยอะมากเลยศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเจ๊คิดว่า นางจะบอกอะไรเจ๊ พอเจ๊ได้เปลี่ยนป้ายแดงเป็นป้ายขาวนะคะ อืมแต่เจ๊แต่เจ๊ได้เขียนลงในนี้แล้วนะเจ๊ต้องบอกกันว่าเจ้นุ๊กเขียนเลขลงในนี้แล้วนะคะเลขที่เจ้นุ๊กชอบอย่างเช่นสองสามห้า กดเข้าไปแล้วบอกว่ามาจากเจ้นุ๊กนะคะเดี๋ยวเจ้นุ๊กให้แคปในกลุ่มให้เรียบร้อยก่อนใครที่ไม่อยู่ในกลุ่มเดี๋ยวรอแคปนะเดี๋ยวหนูให้แคปนะ เออเผื่อแบบถ้าใครรีบทำงาน งวดที่แล้วที่เจ๊บอกที่เจ๊บอกแม่แม่ว่าสองสามห้าใช่ไหมจำได้ปะ สองสามห้าเลขชอบของเจ๊อะ เจ๊จะใส่ลงในใบแล้วต่อไปนี้นะคะเดี๋ยวทุกคนจะไม่ต้องดราม่า นะคะทุกคนไม่ต้องดราม่านะเลขชอบของเจ้นุ๊ก ที่เหมือนอย่างเช่นงวดที่แล้วว่าค่ะสองสามห้าเจนุ๊กจะได้มีการบอกแต่เจ้นุ๊ก จะใส่ลงในใบ เจ้นุ๊กจะใส่ลงในใบให้นะคะเลขชอบนะ เดี๋ยวเลขชอบหนูใส่ลงในใบให้นะคะ หนูไม่อยากพูดอะไรพล่อยๆนะคะเดี๋ยวจะดราม่ากันอีก แต่ว่าเลขทะเบียนรถติดไว้นิดนึงนะคะเลขทะเบียนรถเจ้นุ๊กนะคะเดี๋ยวให้ดู เลขทะเบียนรถเจ้นุ๊กติดไว้นิดนึงนะแม่นะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูเลขทะเบียนรถ อันนี้คือเลขทะเบียนรถนะคะแต่งหน้าสวยอารมณ์เหมือน วันใสด้วย นี่นะคะทะเบียนรถหนูนะคะติดไว้นิดนึงนะแม่นะ เพราะมันมีเลขแค่สองตัวค่ะเลขไม่เยอะหรอกห้าสองสองห้าแค่นี้เอง มีเลขแค่ตัวเดียวค่ะคือห้าสองสองห้า นะคะอันนี้คือติดเจ๊แค่บอกว่าติดไว้นะคะติดเลขทะเบียนรถไว้ด้วยนะ ทะเบียนรถเจ้นุ๊กติดไว้ด้วยนะแม่นะแค่บอกให้ติดไว้นะคะ โอเคถือว่าบอกแล้วนะ ส่วนเลขชอบจะเขียนลงในใบให้ ชอบ ชอบแปดหนึ่งแต่เขียนลงให้ในนี้แล้วไม่ต้องกลัว เขียนลงให้ในนี้แล้วค่ะ บอกเลยว่าชอบแปดหนึ่งถ้าสมมติมันจะมีแปดนะ ชอบแปดหนึ่ง เออชอบแปดหนึ่งแต่เขียนลงให้ในนี้แล้ว กดศูนย์กับหนึ่งจะมาแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แปลว่าจะเจาะศูนย์หนึ่งนะหมายถึงตัวเด่น ตัวเด่นศูนย์กับหนึ่งอ่ะเจ๊ว่าน่าจะมาว่ะงวดนี้ ซึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะแต่ว่า แต่ว่าเจาะศูนย์หนึ่งอ่ะมายาก นะคะก็เอาหนึ่งไปคู่กับอันนู้นศูนย์ไปคู่กับอันนู้นอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เลขทะเบียนรถไว้ด้วยสองห้า ติดเลขทะเบียนรถไว้ด้วยนะคะสองห้านะคะหรือว่ากูต้องเขียนในใบนี้วะ ไม่เอาไม่เขียนอะพอละ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบติดเลขทะเบียนรถเจ้นุ๊กไว้ด้วยนะคะสองห้าห้าสองนะคะ ติดเลขทะเบียนรถไว้ด้วยนะคะส่วนเลขชอบเจใส่ลงให้ในนี้แล้วนะคะแต่ว่าติดเลขทะเบียนรถไว้ด้วยนะคะติดเลขทะเบียนรถไว้ด้วยนะคะ สองห้าห้าสองนะคะ ห้าสองสองห้าเนี่ยแหละเลขทะเบียนรถนะคะ เออติดเลขทะเบียนรถไว้ด้วยนะ ทันไหมคะ แม่แม่ทันเนาะแคปได้เนาะ แคปได้แหละนะคะจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ